ผมว่ามีคนหนึ่งในทีมว่ามันอาศัยได้อยู่เลเวลแปดสิบกว่า วัดในที่เลเวลนี่แหละถ้าใน พี โฟร์ อ่ะ มีความอดทนสูงไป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  ไปจ้าไปที่ไหนกูไปด้วย มึงอยากไปไหน เอาไหมบ้านกูไหม เออ เจอกันที่หนามมวยแค่นั้นแหละ เจอที่ไทยไฟท์ ยังไง
Copy, I'm on it.
เฮ้ยเอาว่ะเพื่อนลงไปด้วย ดีมาก เฮ้ยมึงหัวหน้าสควอตนะ เฮ้ยกูนำด้วยนะ อ๋อเพื่อนโดดไปแล้วว่ะโอ้โหโดดตั้งแต่พันลี้นะ รีบโดดไปไหนวะนะ ลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีกับการลงตรงนี้อีกรอบหนึ่ง แวบ อ่าเพื่อนลงหลังคาแล้ว งั้นเดี๋ยวผมตัดเชือกลงตรงนี้แล้วกันนะน่าจะได้อยู่เฮ้ยแวบแวบแวบถึงอู้คุณว่าเจ็บ สวย โยนไป ว่า ซี โฟร์ อ่ะ ว้าว โอเคไม่น่ามีคนลงมั้งดูแล้วแก๊ส มีมีมี <laughs> เลยชิต ขวา แตก ขวา ตัวนึง แตกหมด สวย อะไรวะมันทำอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย โหดเหี้ยมากกับเมื่อกี้นี้ เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนมีภาวะเป็นผู้นำว่ะชอบป่ะไปกูจะอาศัยมึงละรอบนี้ เอ้า สวย ยิงอะไรวะเนี่ย เขามีเพื่อนอีก ผมว่า กูเป ยู วี ให้เอางี้ดีกว่า กูเปนี่ให้ดีกว่า กูให้เลยตรงนี้เฮ้ยอย่าลงหรอกค่ะเรียบร้อยกูว่า เอ่อกูเป ยู วี ให้อีกรอบหนึ่ง สวย
L M G over here.
Holy Holy shit ไปฝึก ไปฝึกมานะ ไปฝึกมานะ เล่นอย่างนี้ไปฝึกมานะ ขัดใจว่ะ ด้านใน โอเค อยู่วีนะ ลุย คนเดียว ตรงนี้คนเดียวเลย ลงกระทืบเปล่า ง่ายดิ จบจบจบจำไม่เล่าหรืออุ้ยสองคนที่ว่า สองคนสองคนด้านซ้ายโอ้โหไอสัตว์ มึงดักอย่างนี้เลยเหรออ๋อขึ้นไปข้างบนมานี่ อีกคนหนึ่งด้านท้ายกูเอง กูเองกูเอง สวยกูแล้วมันมาคนเดียว มาคนเดียวผมว่านะ Holy shit Holy shit Holy fucking shit ไม่น่า รอ ขวาอ๋อด้านบน แต่ว่า ทั้งบนและล่าง ทั้งบนและล่างเชื่อผมไหม โอเคนะ ขึ้นไปบน เอากู ข้างหน้าผมด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้อ๋อตรงนี้ตรงนี้โอเคโอเคโอเคเขายิงกันอยู่ยิงกันอยู่ สามตัวสามตัวสองตัวสามตัวสองตัวสามตัวสองตัวสามตัว โอเคโอเคโอเค let's go Holy shit เกาะกูอันหนึ่งเกาะแหกเกาะแหก อันหนึ่ง มึงช่วยหน่อยมึงกดมึงกดมึงกดไว้ก็ไม่ต้องให้กูยิงทุกตัวก็ได้ สามสิบนัดน่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ ไป ด้านนี้ด้านนี้ สองตัว คิดว่า โฮลี่ สวยดี อีเหี้ย ไหนซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายเขาอยู่ด้านซ้ายอยู่ด้านซ้ายอยู่ด้านซ้าย มีข้างน่าจะมีข้างบนด้วย อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูค้ำให้
Bit of body armor here.
เชียร์ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ผมว่าด้านนี้แม่งมา ต้องเล่น เล่นลูกตื้อเล่นลูกตื้อ เล่นลูกตื้อสวย ไปแล้วกูเข้าแล้ว สวย มาดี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  มาดี Holy shit มาดีมาดี มาดีสัตว์เอ้ยมึงพักหน่อยก็ได้กูไม่ได้ว่ามึงเลยมึงพักหน่อยข้างหลังข้างหลังข้างหลังหลังหลัง หลังหลังหลัง
There! I've got movement.
ชี้อะไรมึงวะ สองตัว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  สวย สวย ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนอยู่ไหนวะ อ๋อโอเค ไม่ได้ ซ้าย สวย โอเคไม่มี ยู วี ด้วยสัตว์เอ้ยแล้วพวกหานี่มัน วิ่งขนามผมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งตาย ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปดูโอ้ยโอ้โฮลี่ มึงอย่าวิ่งแบบตายใจไป ตีนเพียบด้านขวาด้านขวามึงดูด้านขวาไว้ดูด้านขวาไว้ ตีนบานเลยมึงเอ้ย ตีนบานปะ ผมผมผมพอได้อยู่ผมพอได้อยู่ผมพอ รูปปกควันได้อยู่ ใส่หน้ากากไป โอเค เฮ้ยมันไม่มาอ๋อนี่ไงนี่ไง มองไม่เห็นว่าเฮียเอ้ย สองคนนะ สองคนโอเคกูจะไว้ใจมึงนะ
There! I've got movement.
เออกูรู้แล้วมันตีซ้ายมาแล้วสวย มันรักเพื่อนมันรักเพื่อนมันต้องชูเพื่อน โอเค มาเล่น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  เพื่อนอยู่ในนี้แหละเพื่อนอยู่ในนี้แหละ เพื่อนอยู่ในนี้เพื่อนอยู่ในนี้ เกียร์ระวังด้วยเพื่อน มีคนนึงมีคนนึง ชุบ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 กูชุบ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  โอเคโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น ให้กูลกคนเดียวพอมึงไม่ต้องลก กูลกคนเดียวพอโอเค ไปก่อน ฆ่าแม่งคนเดียวกู โอเคโอเคใจเย็นนะ ใจเย็นหน่อยนะอะไรมึงเอาไปทีมึงอยากได้อะไรมึงเอาไปเลย ตอนเนี้ย เงินทองของนอกกายไม่ตายก็หาใหม่ได้ ใหม่ก็มีคนอยู่ข้างบนนั้นมีคนหนึ่งเหรอ นี่คือระยะไกลที่เหี้ยมาก โดนบีบโดนบีบปะ ข้างล่างยิงข้างล่างยิงมันอยู่ สวย คนเดียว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 ด้านซ้ายมีอีกตัวหนึ่ง
Roger that.
อ๋อนี่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวยิงได้มั้งเดี๋ยวผมเมาส์ยิงเอา Holy fucking เขาเสียเปรียบเราเขาเสียเปรียบเราเขาเสียเปรียบเรา น็อกหนึ่ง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  โอ้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้โหเฮ้ยโอ้โห holy shit เขาจะชุบเพื่อนเขาจะชุบเพื่อนเขาจะชุบเพื่อน โอเค กูต้องเอามึงก่อนละ มึงชุบเพื่อนเหรอ ชุบไหม วิ่งเหรอ โอ้โห holy เติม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 ไปก่อน ไม่มี air strike สัตว์เอ้ยไม่งั้นผมใช้ air strike แล้วเนี่ย ใจเย็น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  อย่าไปแลกกับมันเยอะอย่าไปแลกกับมันเยอะ โอ้ยไม่ก็กูไม่น่าไปเลย เหลืออยู่สองทีมใช่ไหม เฮ้ยมึงหยับ น้องหนึ่ง โอเค อยู่ตรงหินเหรอ มองไม่เห็นเขาต้องมาเขาต้องมา